กราบสวัสดีครับแฟนๆทาง YouTube ช่องผอ.เผิ่งที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกันเช่นเดิมกับคนอนามัยหัวใจเกิน100%นะครับผอ.เผิ่งนะครับ เป็นประจำนะครับเฮาที่นำเนื้อหาสาระนะครับมาฝากกับแฟนๆทางผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ครับมื้อนี้อาจจะมารูปแบบแปลกก็เก่านะครับเนื่องจากว่าเฮา ออกมาทำงานหลักนะครับ คือการควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออกนะครับอยู่บ้านนี้ครับ ตำบลนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับช่วงนี้มีการเกิดของไข้เลือดออกค่อนข้างจะเยอะนะครับ เขาได้รับรายงานจากโรงพยาบาลโกสุมพิสัยนะครับว่ามีคนป่วยอยู่บ้านโคกสว่างเฮาจะคนก็ครับท่านอสมท่านประธาน คนหนึ่งนะครับ เฮาก็เลยได้ออกมาสอบสวนโรคนะครับว่ามีเป็นจริงบ่นะครับอยู่ในเฮียนมีจักคนนะครับมีสิ่งแวดล้อมมี ภาชนะมีลูกน้ำยุงลายบ่นะครับ มีผู้ป่วยจังใสนำเชื้อโรคมาจากไสแน่นะครับพอเฮาได้รับข้อมูลแล้วเขามาสอบสวนแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็เฮ็ดหนังสือไปผ่านไปยังอบต.นะครับท่านนายกก็เซ็นหนังสือ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่นะครับนี่ครับเจ้าหน้าที่ครับคุณไผครับ หัวหน้ากิตติศักดิ์ตีกาพันไปทางไหนได้นี่ สงสัยอีก ไปธุระนะครับ นี่นะครับต้องมาน้ำเกินน้ำการพ่นยุงนะครับพ่นหมอกควันนะครับพ่นเศร้าได้พ่นไปแล้วนะครับ ซึ่งพ่นใน 037 นะครับเขาได้พ่นรอบรัศมี100 เมตรนะครับกับผู้ป่วยถ้าหาก เขาต้องติดตามดูนะครับว่าถ้าหาก เกินถ้า28 มื้อเนี่ยยังบ่มีคนไข้เกิดขึ้นมาแสดงว่าโรคมันสงบนะครับอันนี้ก็คืออสมนะครับนี่ครับท่านครับพี่น้องแฟนๆทาง YouTube นะครับที่อยู่ประเทศนอกหรืออยู่ในประเทศก็แล้วแต่นะครับหันไปทางกล้องยังไงนะครับยิ้มยิ้มครับยิ้มยิ้มนะครับยิ้มนะพวกนี้นี่ไหมห้ามพูดไปตัดอ้อยอยู่คนที่ได้เห็นเนี่ยครับนี่คืออสมนะครับขุนพลสำคัญในของกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลนะครับพี่น้องนะครับวันนี้ท่านประธาน นะครับโดยเฉพาะท่านประธานอสม ตำบลหนองเหล็กเป็นรองประธานอสมอำเภอโกสุมพิสัยนะครับท่านเกียรติมากครับท่านเกียรติไกรศรีพ่องามนะครับก็หลุดรอ
สวัสดีครับ
นะครับเอาได้พบปะครับพี่น้องทาง YouTube เนี่ยว่าเขาเห็นจังไดเนี่ยไข่เลือดออกในตำบลเนี่ยเขาเห็นจังไดเนี่ยครับบอกพี่น้องฟังมาดู
ครับสวัสดีครับผมนายเกรียงไกรศรีพงามนะครับประธานอสม ตำบลหนองเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นรอง ประธานรอง อำเภอนะครับก็ได้ยินข่าวนะครับว่าทางบ้านโคกสว่างนะครับ มีไข้เลือดออกนะครับกับฝ่าวมานะครับผมในฐานะเป็นประธานนะครับก็ดูแลทุกหมู่บ้านนะครับในตำบลหนองเหล็กมีทั้งหมด20 หมู่นะครับเกิดขึ้นอยู่ในบ้านโคกสว่างท่านประธานหมู่บ้านนะครับคนนี้นะครับ
บวร
ก็บอกว่านะครับก็โทรหาผมเลยว่าท่านประธานไข้เลือดออกผมก็โทรหาท่านผอ.นะครับ
กินสุติ ครับ
ท่านผอ.ก็ได้เอาเครื่องของอบต.นะครับมา ทำการฉีดพ่นนะครับก็ ถือว่า
ให้ความร่วมมือดีป่ะครับ
ให้ความร่วมมือดีครับท่านอสมทุกท่านนะครับ
ใส่ครับอสมครับ
อสมยินดีครับ
โอ้ครับพี่น้องครับเอายกมือในบางอสมนะ ครับโอ้ขันฝรั่งเห็นเนี่ยฮัลโหลได้ ครับ
ครับ
มีหยังจะฝากครับพี่น้องทั้งแฟนทั้งยูทูบบ่ เบิดได้ยัง
เหมือนแล้วครับท่านผอ.ต่อครับ
ครับ พอดีประธานอสมหมู่บ้านนะครับท่านบวรชินสุทธินะครับเจ้าได้เฮ็ดอีหยังไปแน่นะครับเอาเบิ้งกล้องคุณยิ้มด้วยกล้องเลยครับว่าต้องย่านนะครับมากับพ่อเพิ่งนี่หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วนะครับบอกให้ครับพี่น้องฟังครับ
ครับสวัสดีครับกะ เฮาก็ได้ทราบข่าวว่ามีเด็กน้อยไข้อยู่ในบ้านนะครับเฮาก็บ่ได้นิ่งนอนใจก็คือ
ตาเขามาดิ
ออก ตามมาตรวจเยี่ยมตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ไปโรงพยาบาลเลยครับก็
บ่เป็นหยัง
มาเยี่ยมมาวัดไข้พอวันที่2ที่3ก็เด็กน้อยก็พาเด็กน้อยไปโรงพยาบาลเนาะครับไปตรวจก็ยังบ่ทันได้
มาเลย
ได้ผลรับรองว่าเป็นไข้เลือดออกนะครับ บัด
ซื้อดีบ้างเลย
พอมาวันที่
พงศักดิ์
14
บอก
14 15นี่แหละครับก็เลย จังค่อยได้ รับการยืนยันจากทางโรงพยาบาลว่าเป็นไข้เลือดออก
มีจะคนครับ มีอีก
จริงๆก็พวกเฮาก็ เลยมีการขั้นแรกก็คือเฮ็ดตามเฮาเฮ็ดได้ไปก่อนก็คือหยอดใส่ทรายทำลาย ความถังคู่ถังกะละมังโหไหความน้ำความไห ทำใส่ทรายอะเบตเนาะครับแล้วก็ทำความสะอาดรอบๆหมู่บ้านรอบๆเฮียนที่เกิดโรคเนาะครับ
เช่นที่เกิด
แล้วก็ เฮาก็ได้แจ้งไปทาง
รกต
หัวหน้าสก่อนครับหัวหน้ารพ.สต.ก่อนว่ามีเด็กเป็นไข้ อยู่ในหมู่บ้านนะครับแล้ว ทางหัวหน้าเพิ่นก็จั่งค่อยได้ แจ้งไปทางอบต.ต่อไปนะครับ แล้วก็ เพิ่นก็ได้ส่งไอ้ทางอบต.เพิ่นก็ได้ส่ง
ทีมงาน
ทีมงานมา
ยิ้มเนี่ยคุณไฟ
<laughs> พ่นหมอกควัน
เหลือยิ้มยากนะครับ
นะครับแต่มื้อเช้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เฮาก็สิมี ได้พ่นอีก2เที่ยนะครับคือ
มือ
วันที่3จากที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็วันที่7นะครับเป็น037นะครับ ครับผม
ครับ นี่คือประธานอสมหมู่บ้านนะครับเป็นคนหนุ่มไฟแรง ขยันในการดูแลการทำงานนะครับสม หน้าที่นะครับปีนี้รับหนักจริงๆนะครับอสมเฮานะครับเห็นตัวอย่างครับเอามียังสงสัยครับคุณพงศักดิ์
ตอนนี้มีคนไข้อยู่จักคนน่ะเนาะครับ
ของตำบลหนองเหล็กนะครับ
ครับตอนนี้ตำบลหนองเหล็กครับ
ตำบลหนองเหล็กของเฮานี่ได้รับรายงานจากทาง ฝ่ายผู้รับผิดชอบงานระบาดวิทยาของโกสุมพิสัยนะครับ วันที่มีผู้เดียวครับ
อ๋อ
ครับเขาก็พยายามที่ติดตามนะครับข้อมูลทางอสมพออสมต้องทำการในการสำรวจลูกน้ำยุงลายนะครับส่งทุกวันพฤหัสนะครับท่านประธาน ครับความชุกของลูกน้ำหรือว่าคาเฮดไอนะครับเฮาอินเด็กซ์เนี่ยเฮาได้ส่งทุก ทุกวันพฤหัสนะครับเขาเฮ็ดงานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับถ้าหากลูกน้ำมีหลายเกิน 5% นะครับเขาจะดำเนินการควบคุมป้องกันนะครับโดยให้อสมเขาในการทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับใส่ไส้เบ็ด ถ้าหากเกินจากหันไปนะครับต้องเร่งนะครับทุกสัปดาห์ ครับพี่น้องต้องเปลี่ยนภาชนะต้องดูแลอย่างกระชั้นชิดบ่ให้มีการเกิดโรคนะครับนี่ครับต้องฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องแฟนๆทาง YouTube นะครับมีลูกมีหลานทุกมื้อนี่ไข้เลือดออกเกิดทุกกลุ่มอายุนะครับเป็นเชื้อไวรัส นะครับถ้าหากรักษาบ่หายนะครับมันก็จะเป็นตาบาปของเฮานะครับที่โรคที่สามารถป้องกันได้เฮาก็บ่ เฮาก็ยังเฮ็ดให้สูญเสียนะครับพี่น้องอสมเฮาเข้มแข็งไว้แล้วครับง่ายๆนะครับพี่น้องอสมครับ ไม่หนานะครับ รับกล้องนะครับ นี่ออกอากาศไปทั่วโลกนะครับต่างประเทศนะครับ ทั้งทุกทวีปนะครับสามารถติดตามทาง YouTube ช่องผอ.เผิ่งนะครับมื้อนี้เศร้าเฮ็ดเผิ่งไปก่อนนะครับมาเฮ็ดงานเพื่อสังคมเนาะคุณแม่เนาะ มาเฮ็ดงานสังคมมาดูแลพี่น้องป้องปายนะครับต้องฝาก ให้พี่น้องได้ดูแลตัวเอง20 หมู่บ้านประชากรหมื่นกว่าครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับการเกิดโรคแต่ละเทือนะครับต้องมีการใส่งบประมาณพอสมควรนะครับหากพี่น้องสามารถที่ควบคุม ภาชนะต่างๆนะครับบ่มีลูกน้ำบ่มียุงลายนั่นคือ หลักของการควบคุมโรคครับถ้ามีลูกน้ำยามใดครับยุงลายแน่นอนยุงลายก็ได้กัดเฮาก็ได้นำเชื้อโรคไปสู่ลูกหลานไปทั้งหมดนะครับเฮาต้องซอยกันทุกครอบครัวนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องอสมนะครับอสมหันหน้าไปใส่กล้องนะครับหันหน้าไปใส่กล้องนะครับ หันหน้าไปใส่กล้องนะครับเด้อครับหันหน้าไปใส่กล้องแล้วกำมือนะครับกำมือยกขึ้นนะครับกำมือยกขึ้นนะครับเด้อโอ้เฮาเอาทุกคนทุกคนครับกำอย่างเงี้ย กำมือเราให้ยิ้มครับให้ยิ้มให้ยิ้มเฮาต้องซอยกันนะครับซอยกันสู่นะครับยกมือกันสูงๆครับนี่แหละครับครับนี่ครับเฮาต้องซอยกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อเพื่อลูกหลานของเฮานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเวลาหมดเวลานะครับต้องจากลาแฟนๆ YouTube ช่อง ของผอ.เผิ่งไปก่อนนะครับโอกาสหน้าเขาจะเอาน้ำเนื้อหาสาระมาฝากครับพี่น้อง ต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ทุกคนต้องโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ